สวัสดีครับ ผมคาร์จากช่องโคล่าคลาสนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Land vs Serve ไทยนะ ในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาทำสกิลเสริมของอาชีพ Archer กันนะครับ โดยสกิลนี้นะครับจะมีชื่อว่าสกิล Arrow Crafting นะครับ สกิลนี้มันจะสามารถทำให้เรานะครับสร้างลูกธนูได้ด้วยตัวเราเองนะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
เติมเกม Ragnarok Landverse ได้ที่ Richman Shop ตลอด 24 ชั่วโมง และเกม Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง LINE @richmanshop หรือเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop.com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
ก็ฝากร้าน Richman Shop ไว้ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ ก็อันดับแรกนะครับ ให้เพื่อนๆเตรียมของพวกนี้มานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะ ก็จะมีเรซินนะครับ 20 อัน Mushroom Spore 7 อัน Point Scale 41 อัน ไม้นะครับ 13 อัน แล้วก็ Red Potion อีก 1 อันนะ พอเราได้ของมานะครับ เราก็วาร์ปไปที่เมืองมอลล็อกได้เลยนะครับอ่ะพอถึงเมืองมอลล็อกนะครับ เดินออกทางซ้ายนะครับ เข้าวาร์ปทางซ้ายไป พอเราออกซ้ายเมืองมอลล็อกเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเดินตรงมา เดินทะแยงออกมานะครับ แล้วก็ขึ้นมานิดหน่อย นี่เราจะเจอกับ NPC ตัวนี้นะครับโรเบโตนั่นเองนะ นี่นะครับ NPC ตัวนี้นะ ก็เงื่อนไขในการทำสกิลเสริม Arrow Crafting นะครับ เพื่อนๆจะต้องเป็นอาชีพ Archer และมี skill job เท่ากับ 30 หรือว่าสูงกว่า 30 นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมเป็น Hunter นะครับเวล job อยู่ที่ 50 ก็สามารถทำได้นะสกิลนี้นะครับ ก็คุยกับ NPC ได้เลยนะครับ นี่ ก็ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะนะครับ เนี่ยสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรเลยนะครับ แค่เรามาคุยแล้วก็เตรียมของมานะครับ นี่นะครับขึ้นมาแล้ว Arrow Crafting เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสร้างลูกธนูขึ้นมาใช้ได้ด้วยตัวเองแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองไปสร้างให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยการสร้างนะครับเพื่อนๆจะต้องมีพวกหินอะไรพวกนี้ด้วยนะ หินธาตุ เดี๋ยววัสดุในการสร้างนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะ เพราะว่าแต่ละลูกธนูก็ใช้ไอเทม ไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบให้เพื่อนๆดู วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆแค่เอาสกิลเอาไว้ตรงช่องไหนก็ได้นะ เพื่อให้ง่ายต่อการกดนะครับ จากนั้นเราก็กดใช้ได้เลยนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นมานะครับไอเทมที่สามารถสร้างลูกธนูได้นะ นี่อย่างผมกดไปที่อันนี้ก่อนนะ เป็นไม้นะครับ ผมก็จะได้ลูกธนูอันนี้มานะครับ มันเป็นลูกธนูทั่วไปนะครับ อันนี้พลังโจมตีอยู่ที่ 5 แล้วพอผมกดใช้กับพวกหินธาตุนะครับ ผมก็จะได้ลูกธนูแต่ละธาตุมา เมื่อสักครู่นี้ผมกดใช้กับหินดินไปนะ มันก็จะได้เป็นลูกธนูดินมานะครับ Stone Arrow นะ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น steel บ้างนะ นี่ก็จะได้ลูกธนู steel มานะครับ ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ อาราม นี่ก็ได้ลูกธนูมา100ชิ้นเช่นกันนะ อันนี้เป็นลูกธนูอาบยาพิษมั้งครับเนี่ย มีโอกาสทำให้ศัตรูหลับได้นะ โอ้ก็เรียกได้ว่าประหยัดค่าธนูไปเยอะเลยนะครับ เราก็เอาขยะที่เราไม่ได้ใช้นั่นแหละ ใครที่เล่นอาชีพ Archer หรือว่า Hunter นะครับ ก็แนะนำว่าหาของพวกนี้นะครับมาทำเอาแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคลาสด้วยนะครับ ใกล้จะถึง1,000 sub แล้วฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ